สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
Pouh Moriyama นะครับผมทุกท่านอาจจะได้เห็นนะฮะสองหนุ่มสองมุมนะฮะอยู่ตรงนี้นะฮะหน้าตาคุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมมาหลายคลิปมากเลยนะฮะยังไม่เคยแนะนำตัวเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม
เป็นเรื่องเป็นราว สวัสดีครับผมชื่อโอนะครับผมใช้ in game name ว่าอาเฟมอนฮะก็ ต่อจากนี้ก็อาจจะได้มาโผล่ร่วมคลิปกับพี่ Pouh Moriyama ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
ก็พี่โอนะครับก็จะเป็นคนที่ชอบเล่นในส่วนของเกม hardcore ปฏิปจิโอเคทุกท่านนะครับอยากดูคอนเทนต์อะไรมันๆนะครับเดี๋ยวรอดูกับพี่โอนะครับผมเดี๋ยวจะมีเกมมันๆโผล่มาแน่นอนครับ
โอ้ว้าว
แน
ขอให้จริงนะครับผ่ม
โอเคสวัสดีครับก็ชื่อวีนะครับในเกมก็จะเห็นชื่อเป็นเลฟซูล่า
หนึ่งในมันสมองของทีมนะครับผมก็เราอาจจะได้เห็นพี่วีมานั่งแก้ไข puzzle กันนะครับผม
สมองไหลแน่นอน
สมองไหลแน่นอนนะวันนี้จะเป็นเกมอะไรต่อก็เดี๋ยวรอไปรับชมกันอีกทีนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมข้ามไปป้าบเขาให้
Hades ครับผม
อันนี้เป็นเกม Hades นะครับ
ผมจู่ๆก็โดนลากมาเนี่ย
จู่ๆก็โดนลากมาด้วยนะครับ
งงง
โอเคครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมก่อนนะครับทำใจเสร็จหรือยังหายใจเข้าหายใจออก
ไป
ต้องทำงั้นเลยเหรอคือมันจะอธิบายให้ฟังใช่ไหมว่าเล่นยังไง
เอาเดี๋ยวมันมีให้ลองมีให้ลอง
ลองเข้าไปก่อนนะครับก็อธิบายให้คนดูฟังคร่าวๆนะครับว่าเกมนี้คือเป็น
โอเค
Dungeon Crawler Hack and Slash Roguelike นะครับผม
ทั้ง 4ปุ่มเนี่ยคือเป็นท่า
Place.
โจมตีหมดเลยมีแค่
Get out of here.
ใช่
ท่า X เป็นตัว
ใช่
ใช่ครับผม
ขยับอ๋อ
ก็อันนี้จริงๆที่น่าสนใจอย่างนอกจาก gameplay คือ
โอ้
dialogue การพูดตัวละครมันจะพูดจาแนวยียวนกวนประสาทสไตล์ฝรั่งที่แบบเฮ้ยน่าสนใจ
ก็จะเห็นใน Devil May Cry บ่อยนะครับในลักษณะนี้เป็นต้น
ใช่ใช่ใช่พระเอกคนตีนคนตีน
โอ้มัน
ไปเอกจากคน
หน่อย
เกมแนว Devil May Cry นี่เองโอ
ตีนนะครับ
ใช่
เคอันนี้
ใช่
ใช่ใช่
เราถนัด
แล้ว
อีกปุ๊บ
ครับผม
อ๋อนารุโฮโต
ครับผม
โอเค
อ่ะตอนนี้จะมี monster แล้วนะเราก็กระทืบมัน
สังเกตนะครับเกมนี้ไม่มี
ฟัน
tutorial นะครับผม
นั่นแหละ
กระโดดเข้ามาปุ๊บสู้เลยนะครับโอ้โหรวดเร็วมากนะครับ คือทันใจมากไม่ต้องมีพูดคุยใดๆทั้งสิ้นนะครับ
I'm leaving.
โอ้ยโดน damage ด้วย
โดน damage นะครับ
โอเค
direct damage นะครับตอนนี้
มอน
นี่อะไรเอ่ย
จะ
มอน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 เกิด
โอ้ no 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 มอนเกิด
ใช่อันนี้เป็น monster spawn
Monster Spawn นะครับผม
หลักๆ damage มาจากตัวเรา
ใช่
There she is.
เอ้ยมีอะไร there she is
อ่ะอันนี้ คืออะไรเรากดดู accept
นะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยนะครับกด
R1 R1
It's got to be her.
accept ได้นะครับผม
Then here goes nothing.
Zagreus นะฮะ it's got to be her then here goes
<clears throat> In the name of Hades, Olympus, I accept this message.
ชอบเสียงภาคจังเลย
เออภาคด้วยก็ดีนะครับจะ
<laughs> จัดโอ
โอเคครับผมครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าภาษาอังกฤษ
Cousin.
โอ้เจอ เซน่านะฮะ
Let's get you from that miserable place.
พี่ภูภาคเป็น พวกเทพไหม
I'll see that all of us are part.
สวัสดีหลาน
โอ้โห คนละทิศแล้วอย่าเลยดีกว่าถ้าอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่านะครับ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นการ buff
choose one นะฮะ
เป็น perk เป็น
choose one นะครับ
perk
Attack stronger and can deflect โอเค
ก็เกมนี้จะดำเนินเรื่องตามเขาเรียกว่าเป็น Greek mythology เนาะอันนี้เป็นตามเนื้อเรื่องของกรีกเลยนะครับผม
Greek mythology ใช่ครับ
เฮ้ยเรา hack and slash อยู่แล้วเรา ใช้ main
Hack and Slash นะครับผม
เน้น
อ่า
main weapon อยู่ แล้ว
I know you
โอเค
นะครับ ผม
can't hear me all the way where you are, Goddess,
เมื่อกี้ที่เราเจอไปก็เป็นเทพอา ฟีนานะครับอาฟีนา
but thank
เอ๊ะแต่ว่ารู้สึกว่าเลือดเราเหลือ35เต็ม50เนี่ย
ใช่
เรา เราจะมีการฮิวเลือดไหมเนี่ยเกม
จะมีการฮิวเลือดไหม
โอ้ no
เรียกกับดักโดนอีก 5
นั่นไงโดนไปแล้วครับหนึ่งดอกโดนอีก
รักษาเลือดของคุณไว้ครับสิ่งที่ผมจะแนะนำ
ออกว่า โอเค
รักษาเลือดของคุณไว้นะครับครับ
เกม Hack and Slash ถ้ามัวแต่รักษาเลือดมันจะไปสนุกได้ยังไงนะ
โอ้โหอันนี้ได้ motto ไปอัดใส่ compilation เพิ่มแล้วนะครับตอนนี้โอ้คือ Hades เนี่ยมันก็เป็นเกมแนวแอคชั่นเนาะคือมันก็จะเป็นแบบเกมแอคชั่นที่ค่อนข้างเร็วหน่อยแต่ว่า
ก็แค่ Hack and Slash จะไปยากเหี้ยอะไรทำไมมันยากเหรอ
ก็เดี๋ยวก็รู้
ก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
โอเค
เดี๋ยว
เราเจอกุญแจด้วยแหละ
มีกุญแจครับ
ก็เก็บต้องเก็บครับเพื่อไปต่อ
Wonder where I can use this.
เดี๋ยวนึงนะ
มีทางแยกนะครับเป็นประตูสองฝั่งนะครับ
เราผิดทางหรือเปล่านะเมื่อกี้
เอาแล้ว
มา ไปทางเดียวกันแต่ของที่ได้ไม่เหมือนกัน
ที่ได้ไม่เหมือนกันนะครับ
โอ
เกมนี้ห้อง้จะแยกตาม loot drop นะครับว่า reward ของการเคลียร์ห้องนั้นจะได้อะไรนะครับผมใช่ครับ
โอ้ no เลือด
โดนไป3 damage นะครับผม
โอ้โอ้
อ๋อ max life
อันนี้นะ ครับ gain max health นะครับ
โอ้อีกแล้ว
โอ้
They're armored.
สังเกตนะครับว่าตัวเกมไม่มีอธิบายอะไรทั้งสิ้นนะครับผมตั้งแต่เริ่มเกมมาครับ
นั่นน่ะสิ
tutorial ก็ไม่มีอะไรเลยนะครับโอ้โห
All clear.
นั่นสิ
สู้อย่างเดียวนะครับเข้ามาปุ๊บ action base อย่างเดียวครับ
นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อมี โอเค
ยังไม่ทราบนะครับ
แต่มันน่าจะเป็นแค่ด่านที่หนึ่งหรือเปล่านะเนาะอันนี้โอ
อุ้ย้
มี trap แล้วเนี่ย
นะครับเกือบโดนนะครับเกือบโดน trap นะครับเมื่อกี้
It's a trap
It's a trap นะครับ
trap หมดเลยเหรอ
It's a trap
ใช่
คือต้องทำลายต้องฆ่าก่อนใช่ไหม
ต้องค่ะโอ้
โอ้ no
นี่มันพี่บ๊อบใน
ไกล
Tekken หรือเปล่าเหลือเลือดอยู่38นะครับซ้ายล่างนะครับผมซ้ายล่างจะเป็นเกจเลือดนะครับผม38/75นะครับตอนนี้คือเลือดที่เหลืออยู่นะครับผม
ผ่านด่าน
มีอะไรแล้วเนี่ย
อันนี้ power up
นี่ ครับ
Your attack is stronger and can deflect อันนี้คือเราเลือกไม่ได้เนาะ
เพราะว่าเรามีแค่อันเดียวครับตอนนี้
เรามี perk เดียว
ใช่เรารับมาแค่ perk เดียวตอนนี้
เราไม่ต้อง unlock อะไรอย่างอื่นเลยนะไปต่อเลยนะ
ไม่มีไม่มี
เพราะตอนนี้เรายังมีความสามารถเดียวที่เราได้รับจากอาธีนานะครับเทพอาธีนา อาเทนาของเรานะครับ
The underworld's power.
เพราะว่าเหล่าเซนเซย่านะครับเขาไม่สามารถไปช่วยได้นะครับผมว่าแต่เขาไปอยู่ในวิหารนะครับทั้งที่มันเดินอ้อมไปก็ได้นะครับผม
โอเคพอพูดอย่างนี้
ครับขอบคุณครับ
เศร้า
ก็มันจริงอ่ะ
โอเคครับ
เป็นน้ำ แดง
อ๋
Charon Street.
นะครับผม
อมี item เพียบเลยเก็บได้ทุกอย่างเลยปะเนี่ย
นะครับผม ที่นี่คือ
เอา
shop ครับผม
ช็อป
อ๋อนี่คือ shop
เอาเรามีเงินขวาล่าง
เราคุยกับคนนี้ก่อน
เอา
คุยไม่รู้เรื่อง
Why, good to see you, Charon, mate. Just minding my own business, taking in the sights, and hey, what's that you got?
อ๋อเป็นเพื่อนเหรอเนี่ย
Some sort of wares for sale?
ตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าซัคริอุสเป็นใครนะครับ
เรารู้แค่ว่า
เรารู้แค่ว่า
ตอนนี้ซื้อได้อย่างเดียวกุญแจ
เพราะว่าตังค์ไม่มีแล้ว
เพราะเราเก็บตังค์มาน้อย
ใช่
เราดูตังค์ตรงไหน
ขวาล่างขวาล่าง
ขวาล่างครับขวาล่างจะมี currency ของเรา
แล้วเราต้องซื้อหรือเปล่านะ
ก็
อันนี้คือเรายังไม่รู้ความสำคัญของมันว่าเราต้องสู้
อ้ายะ
ใช่
ไหมแต่ไม่เป็นไร
ไม่ทันแล้วเรากดไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทันละกดไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
แล้วเลือดอยู่ไหนแล้วเนี่ยเลือด
เลือดอยู่ซ้ายล่างครับซ้ายล่างคือ
Uh-oh.
ไม่ใช่
ไม่
เลือดที่
ครับ
ของรีเลือด
เรามีอยู่
โอ้ยเสียงเพลงมันช่าง rock and roll เหลือ เกิน
rock and roll เหลือเกิน
โอ้มีระเบิดเหรอ deflect ได้
เฟกได้นะครับผมพลังแห่งอาเทนานะครับอาเทนาสามารถปกป้องเราได้
โอ้ไม่ได้แล้วอันนี้
นะครับอาเทนาปกป้องเราไม่ได้แล้วครับเลือดเหลือ2ครับตอนนี้จัดโอครับเลือดเหลือ2ทำยังไงดีครับจัดโอ
โอ้
ระเบิดตัวทิ้งครับเรียบร้อย There is no escape นะครับผม
โอ้ตายเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อนะ
ไม่มีทางออก
เฉยๆนะเนี่ย
เกม hack slash เฉยๆ
โอเคแต่เราก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะให้เลือดน้อยหรือเปล่านะ
House of Hades นะครับ House of Hades
โอ้เรามีหมาด้วย
ใช่
ลองไปคุย
หมาสามหัวคุณไม่เอ่ยเล่นกับน้องหมานะครับเล่นกับน้องหมาได้ด้วยนี่มัน feature ของเกมนี้หรือเปล่าน่ารักมากมีความหมายลึกซึ้งอะไรหรือเปล่า
Stupid boy.
Hades.
I told you nobody gets out of here, whether alive or dead. So how was your wanton ransacking of my domain?
โอเคก็คือเหมือนกับ
Greetings, father. My ransacking was a delight, thank you for asking. So I'll just be on my way again.
Be on your way indeed. What do I care? You shall never reach the surface.
โอเคเข้าใจแล้วก็คือเราอะต้องการที่จะ reach the surface ซึ่งคำว่า surface ตรงนี้น่าจะแปลว่าบนโลกกลับไปบนพื้นผิวของโลก
ต้องครับ
ซึ่งถ้านี่เป็นชั้นใต้ดินที่สุดเราก็คงจะต้องตะลุยมันคล้ายๆกับเหมือนกับ tower ปีนหอคอย
ใช่แล้วครับที่นี่คือโดเมนของพ่อเราครับ Hades นะครับเป็นพ่อของเรา
Use the mirror to grow stronger
Night and darkness.
ตรงนี้เหมือนเป็นจุดที่จัดวีวิ่งผ่านรอบแรกหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด <laughs> ตอนที่เล่นกัน
เข้าใจแล้วก็คือ
ไม่เคยสนใจบวก
ไม่เคยสนใจบวกอย่างเดียว
เราต้องลุยแล้วก็ตายแล้วก็กลับมาลุยใหม่แล้วก็ตายแล้วก็ลุยไปจนกระทั่งเราเก่งพอที่เราจะไปถึง surface น่าจะประมาณนี้หรือเปล่านะ
ครับผมถ้า base game ก็น่าจะประมาณนี้
ใช่แล้ว
You exit
เกมนี้มี dialogue
เอาละ use to unlock a weapon โอเค
นี่ครับ
เอาละแสดงว่านารูโฮโตะ
ตอนนี้เรามีธนูมีโล่แล้วก็มีหอกนะครับที่เราสามารถล็อกได้
เรา ต้องเก็บกุญแจ
เข้าใจแล้วเพราะเข้าใจแนวทางของเกมนี้แล้วน่าจะต้อง
One more time.
อีกสักพักใหญ่เลยนะเนี่ย
น่าอีกสักพักใหญ่ๆหรือเปล่าอาจารย์โออาจจะผ่านได้ในรอบเดียวก็ได้ไม่แน่นะครับ อะไรน่ะไฟฟ้า
Okay.
เทพสายฟ้านะครับมีอยู่คนเดียวครับ นั่นก็คือ
นั่นคือ The Flash
นั่นคือ
ทุกคนละครับ
ก็ถูกนะเดี๋ยว The Flash ก็
โอ้ซูดเหรอ
สุดนี่
เทพซูดนะครับเทพซูด
Father's always been rather difficult, and he's not so much as called.
เทพซูดที่กด ulti แล้วก็ผ่านทั้งแบบนี้หรือเปล่า
Better home where you belong, here on Olympus.
โบราณมันก็ไม่โบราณนะ
บอกอายุ
โอเคนะครับผม
Have my blessing
Have my blessing นะครับผม ก็คือ
เป็น skill เหรอเนี่ย Press Y for your weapon's unique attack
ครับ
เอ๊ะหรือว่าแต่ละรอบเนี่ยคือเราจะได้ skill ไม่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว cast damage ครับมันจะมี
base
base อยู่แล้ว50แต่อันเนี้ย both damage เนี่ยคือเพิ่มเข้ามาคือไม่มี base ตอนแรก
จากศูนย์
ใช่ครับจากศูนย์เพิ่มเข้ามา
Zeus lending his support.
จะเป็น stack damage ที่เพิ่มเข้ามาอีกทีหนึ่งจาก base
ลองกดใช้เลยนี่ไฟฟ้าผ่าปิ้วปิ้ว
เอ้าทำไมเราถึงแฮงค์
แต่เราไม่มีความสามารถ deflect แล้วนะครับเพราะว่านี่เราเริ่มใหม่ปุ๊บของหายหมดนะครับ
พอจะช่วยได้อึ๊บวู้
ครับเรียบร้อยอีก 5 damage นะครับแต่ว่ากันงี้เลยครับตอนเราเล่นเราก็เหยียบ
เรียบร้อย
trap บ่อยนะ
โอ้โหก็เยอะแยะตัวแตกครับ
<laughs> ตัวแตกครับตัวแตกตั้งแต่ trap แล้วครับ
เพื่อนไม่เล่นอีก
ในเมื่อคราวนี้เราพอจะรู้แล้วว่าเกมนี้มันเล่นยังไงไม่ยากหรือเปล่า
เอาแล้วเจ้าโอ้แล้วครับมาแล้วครับ
ไม่ยากจริงๆด้วย
ไม่ยากจริงด้วยครับโดนไปแล้ว10 damage นะครับไม่ยากจริงๆด้วยครับ
โอ้ยโดนหมัดเลยครับผม หมัดเบลเลอร์เลย
ชอบจังเลยคนแบบนี้
<laughs>
เอาแล้วมีอะไรสามง่ามนะครับสามง่ามคือใคร
อะไรอ่ะ
เหมือนกับโพไซดอนหรือเปล่านะ
นั่นแหละครับเอาแล้ว
โอ้โห ตาย
เฮ้ยไม่น่าเลย
โอ้ยโดนที
เอาละครับเคลียร์ไปอีกห้องแล้วครับเจอแล้วครับ
Crashing
เอาแล้วอะไร
ผม
Trident.
เอ่ย
It's Uncle number two.
สามง่ามนะ ครับ สามง่าม
It's got to be.
Uncle number two
Uncle number two นะ ครับ
Uncle number two ครับ <laughs> คุณลุงหมายเลข2นะครับ
Ahoy there, little Hades.
โอ้โหเท่จัง
นี
นี่นะ
่
เลย
ครับมา
Your uncle, do you
คุณลุงคุณลุง
แล้ว
We've a lot of catching up to do.
เขา firm หนวด firm มาแต่ไกลครับ
I can
You get yourself out of that dour underworld.
see up a bit to cover your ass.
เอาแล้ว
เฮ้ยอ่ะฮะ
ไหนให้อะไรบ้างเขาดัน
ครับผม
เราต้องการอันนี้มากกว่าหรือเปล่านะ
เอาแล้วจันโอเริ่มคำนวณแล้วครับ
ความมั่นใจมาเต็ม ที่
Can't big one.
ความมั่นใจมาเต็มที่ ครับ damage ไม่เอานะครับเอา
The power of the sun.
เอา reward ไว้
reward ก่อนนะครับ
เอา reward ไว้ก่อนสิครับผม
ก่อน
เอาแล้วผม
They absorbed my glow.
ฟาดเขาให้ครับโอ้โหโดนไปแล้วครับ3 damage
โอ้โห
backstab เรื่อยๆครับ backstab เรื่อยๆครับ 30 damage อ้าว
ทำไมเจ็บจังวะ
scene นี้ คุ้นๆนะครับ
Let's see what's up for sale.
เหมือนเราเคยผ่านมาก่อน
จ้าเอ
นารุโฮโต
แต
เงิน่เราไม่พอสินะ
ว่าเราเงินเราไม่พอนะครับผม
ถ้างั้นก็คุยอีกสักทีดูสิ
Hey, good to see you out here, mate.
โอเคไม่มีอะไร
เขาไม่คุยกับเราอ่ะ
เขาไม่คุยกับเรานะไม่เป็นไร ก็แค่ไปต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้
สังเกตนะครับ
เฮ้ย
ทุกครั้งที่เราคุย dialogue ของตัวละครก็
No need to be in such a hurry, boy.
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เหตุการณ์อะไรเอ่ยเกิดอะไรขึ้น
Survive
I'm in for
for 45 seconds
40
ครับ
โอ้
เอาตัวรอดให้ได้45วินะครับ
ไม่ยากเลยแค่หลบ
จัดโอเริ่มสำรวจแล้วนะครับสำรวจแผนที่นะครับ
ก็แค่หลบหรือเปล่านะ
เกิดอะไรขึ้นนะครับจัดโอเริ่มสำรวจแผนที่แล้วนะครับ
โอ้ย
เอาแล้วแค่หลบหรือเปล่านะครับเมื่อกี้แต่ต้องหลบให้พ้นด้วยนะครับ
ไม่ใช่เหรอ ก็ถูกปุ๊บ
เขาเรียกว่าเฟร
จุ เอ้ย
Invulnerable Frame นะครับอันนี้มีการจุกครับจุกศัตรูได้ด้วยนะครับ
จุ มาใกล้ๆด้วยซ้ำไปนี่
นี่ครับ step เทพครับ
เล่น Dead by Daylight เก่งนะอ้าวเฮ้ย
หลบอย่างสวยงาม
Enough.
จบแล้วจบแล้วเคลียร์ enough
Peace and quiet.
เฮ้ยซามูไรนะมีชีวิตเดียวก็พอแล้ว
ไฟกับพริบ ซามูไรมีชีวิตเดียวพอแล้วต้องไปพูดกับเซกิโร่แล้วครับอันนี้
แต่ว่าเรายังดังทวายได้นะ
นั่นนะครับ เซกิโร่เป็นเกมอะไรนะเซกิโร่เป็นเกมอะไร
ก็เป็นแค่เกม hack and slash เปล่าวะ
โอ้โห
โอ้โห
hack and slash ครับผมชอบจังเลยคนแบบนี้
ชอบจังเลย
Shiny
150
เข้าใจหรือผิดหรือเปล่าเราไม่เคยคิดที่เอาแค่เอาตัวรอดนะเรามาเพื่อที่จะมาชนะนะ
Shiny โอ้โหชอบจังเลยคนแบบนี้
โอ้โห ชอบจริงๆ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราเจอศัตรูเน้น projectile นะครับเน้นยิงอย่างเดียว
อุ้ยแทบแล้วนะ
โดนไปอีกแล้ว 5 damage นะครับโอ้โหนี่มัน trap ชัดๆ
It's a trap
It's a trap นะครับผม
อะไรเราแดดผ่านได้
dash ผ่านได้นะครับโดนไป5 damage นะครับสุดยอดจริงๆโดนกระสุนเต็มหน้าครับรับเต็มๆนะครับช็อตเมื่อกี้
แดนผ่านแดนผ่านแทบได้โดนกระสุนเต็มหน้า
โอ้ยมีอีกแล้วนะ
ใช่
รู้ไหมว่า It's a trap นี่มาจากอะไร มาจาก Star Wars
โอ้โน
เอ้า
ตายซะแล้ว
เราต้องชนะไม่ใช่เหรอ
นะครับ เราต้องชนะไม่ใช่เหรอครับ
นั่นสินะ อะไรเกมมันถูกดีไซน์มาให้เรา struggle ในช่วงแรกๆ
อ๋อ โอ้ใช่โอเคโอเคโอเค
struggle ในช่วงแรกๆด้วยนะครับผม
อ่ะเรานี่เลยแล้ว กัน
There we go.
แล้วนะครับ
ออก
พอครับ
Varata, the eternal spear. Join me.
วาราต้าครับ Eternal Spear ครับผม
วาลาต้า
What the?
Press X to strike อ๋อโอเค
อ่ะ
มีตัวอะไรเกิดขึ้นมาเอ่ยตัวนี้ตัวอะไร
Ha!
มีเครื่องหมายตกใจด้วย
เป็นคนที่ เราคุยด้วยได้
Nice place you got here, boyo. Name's Skelly, how's it going? But enough with the small talk already. I'm here to do a job. So let me have it. Give me everything you got.
ก็คือเป็นตัวดัมมี่นี่เอง
สเกลลี่เป็นตัว dummy ไว้สำหรับซ้อมสู้กับเรานะครับ
Mate, who's your supervisor?
และเป็น NPC ที่เรา
Oh, I'm not about to rat my sources.
สามารถคุยได้ด้วย มีการ charge attack นะครับ อันนี้มันเกนชินหรือเปล่า
อ่า I see
โอ้ยใช้แท็กชนะ
charge attack ครับผม DY เป็น
แล้วก็
Special Attack นะครับ
อ๋อสามารถ recall มาได้ด้วย again again and again and again yeah
2PM ก็มานะครับ โอ้โห สุดยอดจริงอยากเห็นจัดโอเต้นเลยนะครับ
อุ้ยเอ๊ะเอาละอะไรล่ะ Daedalus Hammer
คอนเดลละ
อ๋อคือเอามา
Enchantments for my weapon.
ทุบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
นี่ครับค้อนเดลลัสคือจะเป็นค้อนที่ไว้สำหรับอัปเกรดอาวุธ
พูด
base ของเราครับ
เอาอันนี้แล้วกัน
ได้แล้วนะ ครับนี่เป็นสายชาร์จนะครับ
Whatever you may be,
เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นคนเล่นสายชาร์จนะครับผม
ชาร์จแอทแท็ก
Arrow. There's only one heavenly archer I know of.
Divine
ดีวายแอโร่
Arrow นะครับ Divine Arrow
Well, several, really.
I heard about you.
อาร์เทมิสนะฮะ
อาเทมิส
Look, I'm not like all the others on Olympus. The power of the hunt helps keep me company.
ครับเทพอาร์เทมิสนะครับผม เป็นเทพแห่งการยิงธนูนะครับผม
แต่ไม่มีอะไรที่ให้เลือดเลยจริงๆเนาะ โอเคมี special stronger special
เริ่มสังเกตเห็นแล้วนะครับว่าเกมนี้เลือดหายากนะครับ
อืมอืม
attack stronger
เป็น scarce resource นะครับ หายากมาก
เราใช้ attack หรือเปล่านะ special นี่คือปุ่ม X หรือเปล่านะ
Special เป็นปุ่ม Y ครับที่ปาหอก
แล้วเนี่ยตอนที่เขาว่าที่เขาเขียนอยู่ขวา
ที่ปาหอก
ที่ปาหอก X คือตีปกติ
ใช่นี่เอา reward อีกแล้วนะครับจันโอ
เรียบร้อยนะครับ Judge O นะครับ
อ๋อนี่เป็น shop นะครับ
เป็น shop ครับ
อันนั้น I see
Ah, what I wouldn't give for sight of a healing flask of some sort.
Restore 14 เลือดนะครับ โดยการจ่าย 29 นะครับ
Instant
มี 2 ห้องให้เลือกครับ
เรามี แล้ว The Flash
The Flash ก็มานะ ครับ
The Flash
ได้คุยกับ The Flash อีกแล้ว
Flash นะครับ
His legions would thrive
King of Olympian นะครับ The Flash นะครับ เปลี่ยนชื่อก่อนปึ๊บนะฮะ
His irony must not escape him, for he long ago stood by my side against the Titans with that.
The irony must not escape โอ้ นี่คือเป็นไอเทมของ Hades นะครับผม
ครับผมนะครับผม
โอเค
พ่อเรานะครับถือหอกอันนี้นะครับผม
เราไม่ต้องการที่จะ
Apex
take revenge damage แล้ว เพราะว่าเลือดเราจะหมดอยู่แล้ว
นะครับผม
dash ก็คือถ้าเรา dash ปุ๊บ เราจะ โอ้ จะมีอ่ะฮะ
Perfect Dodge นะครับเราจะได้
อ่า
จะกลาย เป็น chain โอเค
Bonus Damage
ก็คือกดปุ๊บ แล้วมันเป็น chain นะ เอ๊ะ จริงๆ นี่น่าจะ work กับอันนี้เลยหรือเปล่า เพราะเราสามารถ
นี่มันเป็น Chain Lightning มันปี
ดึงกลับมาได้
Chain Lightning นะครับผม
อ่ะ เรามาลองกดดูดีกว่า
เป็นปีกาจู
Thunder and lightning.
เพราะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็
เดี๋ยว
เงินนะครับผม มีอะไรให้บ้าง โอ้โอ้โอ้ห้องนี้มัน
ห้องอ๋อ ห้องนี้มันห้อง
เปลี่ยนไป
นั่นสินะ
Charon's shock.
แครอน
โอยาโอยา
อ๋อ
โอยายา
Beyond the present chamber lies the outermost perimeter of Tartarus, promising terror.
เพลงก็ฟัง
แสดงว่ามัน
And I can reckon quite a bit.
จะใหญ่ ขึ้นโอเค
อันนี้เป็นเพลงของ shop เลยครับ อันนี้เป็นซาวด์แทร็กที่ใช้ใน shop ตลอด
อ๋อ นี่คือ
โอ้มันคืออะไรเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรก้อนแดง
ไอคอนนี้หน้าตาแปลกไปเอ๊ะ
Well, this is awkward.
ใครเอ่ย มีใครเอ่ย
นี่มัน
Zagreus.
เม
Not one step further.
กาย รานะครับ
เมเกราครับเมเกรา
โอเคเขาบอกให้เราหยุดแน่
หยุด
Come on, Meg.
อย่า
มอน เมก
Haven't we had more
ขยับ
นี่เรียกเซาเมกนะครับ
than enough of each other by now? Besides, don't you have
ชื่อเล่นน้องเมกนะฮะน้องเมก
นี่น่าจะเป็นบอส แน่ๆ
Your father sent me.
ใช่
All in all, I'd rather be on your bad side than his.
น้องเมกเขารับ side job จาก Dead by Daylight อีก
But you can turn back.
ทีนะครับก็
I could
หลังจากวิ่งหนีผีมา
มาวิ่งหนี
อย่างนี้
I can send the
ก็มาทำงานใน
นี่เอง
painful way.
นรกแทนนะครับ
แสดงว่าน้องต้อง มี Sprint Burst แน่นอน
What'll it be?
I'll have to go with the cavalry.
มีหรือเปล่า
A man after my own heart.
สปรินโตบ้าสดนะครับยังไม่มาครับ เอาละครับนอกเรื่องมาเยอะนะครับ
เอาแล้วครับ
นี่คือ
Sprint Burst จริงๆด้วย
ฉาก boss fight นะครับผมสปรินโตบ้าสดนะครับมาแต่ไกลเลยครับ
Sprint Burst จริงๆด้วยนะ ครับ
Sprint Burst นะครับผม เอาแล้วพุ่งรัวๆนะครับตอนนี้
ก็ยังพื้นที่ ก็แค่แนวพุ่ง โว้
นะครับ
วู้ ก็รู้สึกจะมีลูกน้องด้วยหรือเปล่า
ลูกน้องด้วยนะครับ ผมมารอบๆนะครับผม
โอเคมี AOE
เลือด35ไอ้38นะครับเจ้าโอจะสามารถรอดไปได้ไหมนะครับผม
แล้ว
มาช่วยลุ้นกันนะครับ
ครับตัวประสาทตัวกวนประสาทเต็มที่เลยนะครับ
ตัวกวนประสาทเขาแค่เก็บมายิง โอ้ไม่ลงพื้นเลย
แย่แล้วครับเราเจอสิ่งที่น่ากลัวกับตัวกวนประสาทนี่นะครับคือ trap ตรงพื้นนะครับผม
It's a trap
It's a trap นะครับผม
Not a scratch.
โอ้ยเจ๊โกรธเจ๊โกรธ
เอาเจ๊โกรธแล้วนะครับ
โอ้ โหนี่มันโทโฮ
โทโฮนะครับ
โน เอ้ย
มีการ bullet hell นะครับมีการหลบแบบโทโฮนะครับผม
บูเลเทลโอ้ยแล้วก็ยิงไปเดินไปเหยียบแถบให้เดิน
เดี๋ยวไปเหยียดครับตอนนี้เลือดหน้าสิวหน้าขวามากครับเหลืออยู่4ครับนะตอนนี้จันโอครับจะรอดไปได้ไหมโอ้โหสุดยอดจริงนะครับผม
โอ้มาอีกแล้วเหรอโทโฮโทโฮโทโฮ
นะครับ
อ้าว trap ดูแต่โท
bullet hell นะครับ โทโฮนะครับ
โอ้ไม่
ไม่สามารถรอดจาก bullet hell ได้นะครับเมื่อ
ตายอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยรอบนี้เราน่าจะเก่งพอแล้วนะ
กี้เป็นฮาคุเลเลมูหรือเปล่ายิงมาขนาดนั้นนะฮะ
นั่นน่ะสิ
ใช่
เอาละครับเราเจอเมกโทมัสอีกแล้วนะครับตอนนี้
สปริงโตบอสโต
สวิตโตบาสแล้ว พุ่งมาตลอดเลยครับตอนนี้ เมกโทมัสมารับ job นะครับพิเศษนะนี้
โอ้ย
พอเขาเลือดถึงเกรดหนึ่งเขาก็จะมีอะดรีนาลีนนะครับผม
เออใช่ จะเร็วขึ้น
โอ้ impervious โอเค
ทำให้วิ่งเร็วขึ้นอีกนะครับ
นี่นี่นี่อันนี้มาแล้ว
เขาเวียนนะ
เสียใจด้วยเราอัพ double dash มาเพื่อกันว้าวเราไม่ได้ดูครับ
อัพ double dash มาเพื่อการนี้นะครับเพื่อให้โดน
แต่
trap นะครับ
เรายังไม่มีอะไรนะแท็บ วิธีการตั้งรับแท็บ
วิธีการตั้งรับ trap นะครับ
ก็เข้ากลุ่มซื้อขายนะฮะโอ้ no
เรียบร้อยครับมัวแต่โม
มัวแต่โมนะครับ
โดนสปรินตัวบอสตัวเข้าไป
ว้าว double dash นะครับ double dash นะครับ
ครับผม อย่าง
เรียบร้อย
double dash นะครับ
นี้ไปลงทุนบิตคอยไม่ได้นะครับตอนนี้
double dash นะครับ double dash นะครับ
ครับจัดโอ้นะครับเลือดเหลือ 50% นะครับเมกเกราครับเลือดเหลือ 50%
เมกราไอดีอีกแล้ว
เมกเกราแปลงร่างแล้วนะครับผม
ว้าว ว้าว
ครับผม หน้าสิวหน้าขวามากนะครับ ตอนนี้ God Gauge ครับขึ้นมา1 gauge ครับ pity gauge ครับ gauge สงสารคนเล่นนะครับ ขึ้นมา2 gauge แล้วนะครับผม
สอง gauge
ว้าว ว้าว
ครับขึ้นมา2 gauge แล้วนะครับผม
ว้าว จริงๆอยากลองกดดูอะ
เนี่ยครับ
เนี่ย
แล้วได้กดแล้วนะครับ
แค่นั้นเองเหรอ
แล้วถ้า gauge เต็มเวลาใช้จะมี cinematic เพิ่มอีกครับ
ถ้าเกิดว่ากดเก็บเต็มทั้งสี่ gauge นะ
ว้าวมันพังนี่หว่า
ใช่ครับ environment สามารถพังได้นะครับผม
เอ้ยคิดได้ไหนโต
คิดได้โซ เลือดเมเกราเหลืออีก 25% ครับผมใกล้แล้วนะครับใกล้ความจริงแล้ว
โอ้จะผ่านเอล่าไปหรือไม่
พลังแห่ง Hangover ครับ Hangover ยังทำ damage อยู่ Hangover นะครับยังทำ damage อยู่ dot อยู่นะครับ dot เรียบร้อย
โอ้
เฮ้ย
ครับ
นานี่
Hangover ครับทำ damage ครับ
Hangover ไงเป็น poison
อ๋อ นี่มันตายเพราะติดพิษนะฮะนี่มันการดาจาก
Poison นะครับผม ใช่ครับ
EXE หรือไงวะเนี่ย
กันดาจาก EXE นะครับมีการ reference นะครับกันดาจาก Exe นะครับ Executioner นะครับมีการด่านที่1นะครับผม
โอ้
คือหมายว่านี่จะเป็นการขึ้นไปสู่โซนที่
ปรึ๊บ proceed นะครับผม นี่คือ stage
stage หนึ่งเท่านั้น
นี่เราผ่าน
1 go to
เอง
มาแล้ว
stage 2 นะครับผม
stage 2
นี่มันไม่ทันสลักหรือเปล่า ก็อันนี้นะครับ
จบไปแล้วครับ act แรก
act แรกของ Hades นะครับในที่สุดก็ผ่าน world แรกได้แล้ว
ผ่านน้องเมกไปได้
ใช่ครับ
ผ่านน้องเมกโทมัสได้แล้วนะครับสุดยอดจริงๆนะครับ
นำ Dead by Daylight
อ๋อขอโทษครับเมกิล่าครับเมกิล่า The Fury นะครับผม
ครับผมครับ
รู้สึกยังไงบ้างครับกับเกมนี้หลังจากที่ได้เล่น
โอเค
first time play นะครับอันนี้
ได้ครับผมเอาเข้าจริงอ่ะพอตอนที่จู่ๆกระโดดมันเข้ามาในเกมเลยเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเกมนี้เกี่ยวกับอะไรเรารู้แค่ว่าเราเดินหน้าถอยหลังแล้วเราฟันปีศาจได้โอเคด้วย instinct ของคนเล่นนะฮะคนเล่นเกมเราก็ฆ่าฟันไปเรื่อยๆและในที่สุดเราก็ตาย
เราก็ตาย
เราไม่สามารถหนีพ้นความตายได้ในเกมนี้
วัฏจักรนะครับผมโอเค
ใช่แต่ว่าเรื่องที่สนุกก็คือพอทุกครั้งที่เราตาย
<laughs>
เราจะ unlock ความลับของเกมนี้ขึ้นไปทีละนิดทีละนิดทีละหน่อย
มี
ก็เหมือน
ใช่ใช่ใช่
secret นะครับมีความลับที่เราค้นพบในเกมนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ถึงแม้ว่าเราต้องการที่จะ ไม่ตายคือเพื่อที่จะ progress ในเกมนี้เราจะต้อง ชนะต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าในเลเวลแรกๆเนี่ยเรามี item ไม่พอเรามี skill ไม่พอเราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราตายเนี่ยเกมก็จะให้เราได้ไปคุยได้ให้เราได้ interact กับตัวละครอื่นๆในเกมนี้นะฮะผมว่าตรงนี้เป็น feature ที่น่าสนใจมากเพราะไงอ่ะ
เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ
เหมือนกับตอนที่เราเล่น Rockman อะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผม
เราก็อยากจะผ่านด่านแหละแต่ว่าบางครั้งบางทีตอนที่เราเล่นด่านใหม่แรกๆอ่ะเราผ่าน run เดียวมันไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่ครับเกมนี้ก็เหมือนกันเนาะเหมือนกับเราให้เราเล่นเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าพิเศษคือจุดที่ว่ามัน shuffle ด่าน
มีการ random นะครับ
ถูกต้อง
random
ถูกต้อง
random dungeon
generate นะครับ
ทำให้เราไม่สามารถ anticipate อะไรได้เป็นพิเศษ แล้วพอตอนที่เราเห็น
ใช่
monster เนี่ยโอเคเราต้องฆ่าแต่ว่าเราก็ต้องหลบด่านเราก็ต้องหลบ trap ด้วยอย่างที่ <laughs> จันมีพูดนะฮะว่า
ครับผม
รู้สึกว่าตาเนี่ย damage ที่มากที่สุดที่เกิดขึ้นจากโอ้ก็ไม่
MVP ครับคือ
ก็เป็น
พ้น trap
ครับ
trap แน่นอนนะฮะ
เลยนะใช่นะฮะเพราะตาเรา track ได้เฉพาะพวก projectile ที่ออกมานะแต่ว่าตอนที่เราเหยียบไปบนพื้นอย่างเงี้ยสักพักก็โดน trap มาเราก็เจ็บเหมือนตกใจ
ก็เจ็บเหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับผมครับ
ความรักก็เช่นกันนะครับผม
อืม
นะครับผม
ก็แน่นอนว่าเรื่องแรกก็คงจะเป็นเรื่องของ social link นะฮะไม่ใช่ persona นะ
โซเชียล
Social link นะครับผม social link นะครับโอเค
ไม่ใช่ persona นะครับ ผมแต่หมายความว่า ก็คือเป็น
ความสัมพันธ์ตัวละครเนาะความ
ความสัมพันธ์ของตัวละคร
อ่า
สัมพันธ์ตัวละคร
ถูกต้องเรารู้สึกว่าตัวละครแต่ละตัวนะเขาจะมีสิ่งที่อยากจะคุยกับเราสิ่งที่ข้อมูลที่เขาอยากจะให้กับเราด้วย
อืมอืม
ครับ
ก็แน่นอนว่าเราอยากจะรู้ว่าทำไมไซเรสต้องการที่จะออกจากทาทารัสตรงนี้ต้องการออกจากUnderworld
ซ a เกรส Underworld นะครับ
ใช่
เขามีปัญหาอะไรกับที่บ้านเพราะเท่าที่อ่านดูจนถึงจุดนี้ก็เหมือนกับจะเป็นปัญหาระดับครอบครัวเล็กๆมากกว่า
อืมครับ
นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะรู้คือเรื่องของ skill ที่จะ unlock ถูกต้องพวก
skill
boon ของเกมนี้นะฮะว่า
อ่าอ่า
อืมครับ
บอสพวก social link แต่ละคนอย่างเทพซุสเทพโพไซดอนอาโฟรดิเต้เขาจะให้ skill อะไรกับตัวละครของเราได้
อืม
ถ้าเรา progress ไปถึงจุดๆนั้น
ครับผม
และสุดท้ายก็คือเรื่องของอาวุธครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นว่ามันมีทั้งหมดแค่
อ่า
3-4 ช่องเท่านั้นเองแต่ผมเชื่อว่าพอเราไปถึงรอบด่านที่2
ใช่
world ที่3เนี่ยมันน่าจะมีอาวุธอื่นๆให้เรา unlock ไปเรื่อยๆด้วยเช่นกัน
อืมครับผม
ครับผมครับก็เป็นสิ่งที่คิดว่าถ้าสมมติว่าผมเล่นต่อก็น่าจะประมาณนี้นะน่าจะ
ครับผม
เป็น gameplay นะฮะ
gameplay ครับ
gameplay ของมันถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมันเป็น hack and slash สำหรับคนที่เล่น
อืม
Devil May Cry หรือว่าเกมอะไรประมาณนี้ฮะผมคิดว่าต้องค่อนข้างที่จะชอบ
อืม
ในเรื่องของ story ดีกว่า
Sorry ครับผม
เกมนี้รู้สึกว่าจะมี secret มากมายเนาะที่เราจะต้องดูที่เราควรที่จะต้อง
อืม
unlock
ครับ
ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากจะ invest เวลาให้มันเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าที่จะ unlock secret ที่ว่านี่สารภาพนะฮะว่าตอนที่เห็น art ของมันครั้งแรกนะผมนึกถึงพวก comic Marvel
อ่า
ใช่มันให้
ครับผม
vibe ที่รู้สึกว่าก่อนอื่นมันไม่ใช่เกมญี่ปุ่นแน่นอนมันไป
อ่า
อ่าเอาไปก่อนครับ
ในทิศทางของเกมอเมริกา
เกมอเมริกาครับผม
อ่า
ใช่ครับผมครับซึ่งเอาเข้าจริงอ่ะด้วย contrast ด้วยการใช้สีใช้เงาของเกมนี้ผมว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่อย่างที่ว่ามากๆเลย
อ่าซูเปอร์ฮีโร่ครับผมใช่ใช่
ฮะในส่วนของตัวเพลงอ่ะผมว่าอย่างที่เมื่อกี้เราได้คุยกันระหว่างที่เราเล่นแล้วเนาะเราชอบเพลงมากก็คือเพลงมันให้อารมณ์ที่เร้าที่ดี
อืม อ่าครับ
นะแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับพอตอนที่เข้าห้องใดห้องหนึ่งอ่ะแต่ละห้องก็จะมี vibe มี atmosphere ที่ต่างกัน music
ใช่
อืมครับ
ตัวนี้ก็ช่วย accommodate ตรงนั้นได้ดีฮะโอเค
เกมนี้ให้เรตติ้งเป็น
recommended นะครับผม
recommended นะครับผมมานี้นะครับ
ครับผมครับก็สำหรับคนที่สนใจนะฮะก็ไปหาได้ตาม
บน Steam นะครับผมตอนนี้มีขายบน Steam แล้วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเกม Hades นะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
นี่หมดแก้วแล้ว <laughs> ไม่เหลืออะไรแล้ว ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งนะ ย้ายที่หน่อยนะครับโอเค ครับเต็มที่ แต่อยู่ดีๆจัดโอก็ได้บีไฟนะครับเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น ไปเหยียบลาวาได้ทำไมครับแต่โอ
โอเคเราสตาร์ทคลิปได้ดีมากครับวันนี้
ไม่เพราะมึง
โอเคครับเรากลับไปใหม่นะครับบุญ
เดี๋ยวนะ